ไม่ต้องกังวลการทำเสื้อขนเป็ดไม่ต้องฆ่าเป็ดค่ะ เพราะว่าเป็ดเนี่ยก็จะมีขนขึ้นใหม่ตามธรรมชาติอย่างรวดเร็ว เพราะโรงงานเรานะคะส่งออกไปทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ใช้ขนเป็ดแท้บริเวณหน้าอกที่เกิดความอบอุ่นที่สุดนั่นเองค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำเสื้อขนเป็ดที่ไม่เคยเห็นกัน เริ่มจากตัดผ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เย็บตามลายนะคะ เป็นปล้องหรือว่าเป็นเส้นหรือว่าเป็นลวดลายต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้อัดขนเป็ดเข้าไปตามช่องลายนั้นๆค่ะ และไม่ให้ขนเป็ดไหลไปกองรวมกันนั่นเอง หลังจากใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใช้คนเนี่ยแหละค่ะ ในการบรรจุขนเป็ดเข้าไปและชั่งน้ำหนักให้ได้มาตรฐานในแต่ละส่วนนะคะ เป็นน้ำหนักที่เท่ากัน แล้วก็มาเย็บปิดในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะริมจะขอบนะคะ เพื่อทำการตีขนเป็ดให้กระจายทั่วๆค่ะ หลังจากนั้นก็มาเย็บกุ้นเย็บขอบเย็บกระเป๋าด้านในเย็บซิปโอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาทำการ คิว ซี นะคะ คิว ซี แล้ว คิว ซี อีก แล้วก็มาแพ็คนะคะ เพื่อเก็บลงในสต็อก พร้อมรอส่งให้กับลูกค้าต่อไปค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนการทำเสื้อขนเป็ดค่ะ
ถ้าเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์และน่าติดตามนะคะ อย่าลืมกดให้กำลังใจกันได้สี่อย่างเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะคะ แค่นี้ก็จะได้เห็นคลิปของร้าน My Winter ก่อนใครเลย ใครสนใจสินค้าสามารถกดลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ